ไอชอบ แต่ไอโฟนร้องไห้ไอดูนะ ดูไอโฟนนะ ไอโฟนกลัว กลัวสัตว์ทั้งหลาย ไอชอบ ไอชอบสัตว์ทั้งหลาย แต่นู่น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 ไปแล้วนู่นนู่นนู่นไปแล้วนะ พี่ไออย่าแกล้งน้องพอ ธรรมชาติที่บ้านเรายังมีอยู่นะ เห็นไหม ยังมีให้เห็นเนี่ย ยังมีให้เห็น เห็นไหมสวยงามมาก อุ๊ย ยังมีให้เด็กๆจับเล่นได้อยู่หน่อย นี่ เขาเรียกอะไรนะ แมงทับแมงทองลูกเขาเรียกแมงทับ
แมงเต่าทอง
ไม่ใช่ แมงทับแมงทองเขาเรียก นี่ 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 ยังมีให้เห็นสวยงามมาก นี่ จะไปปล่อยละ เอามาให้เด็กๆดูเฉยๆว่าแมงทับแมงทองมัน เป็นตัวแบบนี้นะ แต่พี่โฟนกลัวมาก ร้องร้อง พี่โฟนไม่ชอบตัวแมลงทั้งสิ้น
นอนยังไม่เอาเลย
แต่ไอเล่นได้ทุกอย่าง จับได้ทุกอย่าง
ยกเว้นกบ
สวยสีสวยมากเลย
สีแดงก็มี แต่ว่ามันหายาก
ใช่ แต่สีเนี้ยเยอะ เดี๋ยวพอจะบินนั่นแหละ ทำปีกกระพึบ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 แหละ สวยดีจัง ฝากด้วยนะจ๊ะ ไปละ ไปละ จะบินละ เอาแมงทับแมงทองมาให้เด็กๆดูจ้า พี่ฝนกำลังกินข้าวกับกุนเชียง บินเข้าบ้านเลยจ้ะ บินเข้ามาปุ๊บ ก็เลยเอามา บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่โฟนครับ สวัสดีครับ อุ้ย พี่โฟนหน้าเบลอร์ <laughs> ไป